ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อยค่ะเพิ่นฝันได้สี่เก้าเข้าตรงๆค่ะ แม่นคักแม่นแน่ฝันแม่นอีหลีเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกแล้วเพิ่นว่า จะฝันดีแบบใดไปตามความฝันแม่เขียวน้อยได้เลยค่ะ
เจ้าหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้มาเลยก็ไม่ตีกะพามาตามเจ้าหน่อยเนาะ
ค่ะ
อ้าวเลขเขาคักเขาเนี่ยเนาะเลขเก้าเอาให้ได้เด้อเอาให้ได้เด้อเนาะ
ค่ะ
อธิษฐานใหม่ก็ยังมาหาเลขเก้าอยู่เนาะ
จ้า
เออก็คือสี่เก้า แล้วก็มาฝันสี่เก้าห้าเนาะ
แม่น
มาออกสี่เก้าอีหลีเพราะว่าเขามารวยย่ำเด้อเอ้า มันเลขตัวเก้าสี่เก้าเด้อเลยซั่น
นั่นแหล้ว
เลยก็มาอธิษฐานต่อว่าให้มีแนวได้เพิ่นก็เอาแมวมาให้เนาะ
จ้า แม่นมันก็เอาแมวมาให้
อืม
ใส่มือให้เลย
แมวก็สี่ก็ได้
จ้าแมวก็สี่
ผู้เฒ่าก็เก้า
ก็ ก็
เขาคือเขาเนาะ
ก็เลยเว้าว่าอั่น หมอรวยอั่นหมู่ตีให้ก็สี่เก้าได้แมวฝันว่ามีคนเอาแมวมาให้ก็ได้ว่ากันอยู่เนาะ
อืมก็ในคลิปอยู่เนาะ
ในนั่นล่ะเออเว้าในคลิป นั่นล่ะ บัด เอฟ ซี มีโชคมีชัยนำหมอรวยบ่
ก็ <laughs> ก็มีอยู่คำว่าหลายเนาะ
มี
มีก็มีเขามาบ้างคำว่าหลายเพราะว่า
จ้านั่นล่ะ
เรียนมันงามดอกแต่ว่าซี่ก็สิปันใจไปหาแม่ไผนี่
แม่ไพ
หาอาจารย์ท่านอื่นนำแน่นะนะครับ
จ้ายังว่าโอ
มัน้เฮาก็อาจจะว่าได้เข้าตรงๆมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
จ้า
เอฟ ซี ก็เลยอันอาจจะพักบ้างจังซี่นะ
ค่ะ
จ้า
เอาคือได้ยินข่าวว่าอธิษฐาน ขอไอ้สมเด็จพ่อเราหา ให้เขาต่อเนื่องแม่นบ่
จ้าก็ บอกเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
ว่า อันนับนับจากอัน มันมันมีรูปอัน ทรงเพิ่นอยู่ในบ้านเนาะบัดนี้ก็สิเอาเพิ่นออกมาอยู่นำอยู่มื้อนี้มันก็เป็นวัน
ปี
สวรรคตเนาะ
มันปียมาลาดเนาะ
มันปิยะ
นั่นล่ะวันปิยมหาราชพอดี กับเพิ่นบ่ให้ไปไสบ่ให้ปีนบ่ให้หงายเลยเนาะก็เลย ว่ามื้อแลงสิได้ไปเอาเพิ่นออกมา แล้วก็หาซื้อดอกกุหลาบซื้อน้ำแดงอิหยังมาถวายเพิ่นอยู่มื้อแลง อั่นมื้อคืนนี่ก็เลย ฝันดีเอ้ยฝันบ่ดีดอกฝันเห็นตำรวจ
นั่นแหละเขาฝันนั่นแหละฝันดีครับของบ้านของเมืองเขา
กับโจร <laughs>
เออจนพวกบ้านเขาเจ้ามาฝันดีครับเนี่ย
ฝันว่าอั่น แฟนน่ะปวดแขวก็เลยพาเพิ่นไปหาหมอบัดนี้พาไปหาหมอแล้วอั่น ก็เลยไปพ้อโจรสามคน ก็เลยไปเขม่นกันจั่งใดบุแหล้วในความคิดของโจรนั่นก็เลย บัดนี้ ตำรวจเลยไปจับได้สามคนนั่นในร้านหมอนั่นล่ะว่า ว่า แม่เขียวน้อยกับแฟนนี่ไปแจ้งจับเขาว่าเขามียาบ้าในครอบครองว่าซั่นเขาก็เลยจับได้ พอจับได้แล้ว จับตำรวจสามคนเรียงกันใส่ลายไปเพื่อตำรวจจับโจรสามคน ใส่กุญแจมือไขว้หลังไปได้ไขว้หลังสิสามคน มันแม่เขียวน้อยเลย บอกว่าป้าป้าอันเฮามาฟ้าวหนีเถอะมัน มันเสียนปองร้ายเฮาซั่น ก็เลยเป็นผู้ขับรถกระบะคันนี่ล่ะ คันนั้น เก่าคันอยู่เฮียนนี่ล่ะ
ขึ้นไปกระถินเนาะ
แม่นคันไปกฐินนี่ล่ะหนีออกมาได้บัดนี้หนีออกมาเลยมาพ้อบ้านทรงไทยงามงามเลยสิเข้าไปหลบภัยมันเถอะ ชวนกันเข้าไปหลบภัยมันผันเป็นซุ่มโจรของมันบัดนี้ มันเลย มันเลยคุยกันว่านี่ล่ะสองคนนี่ล่ะอันลูกพี่สั่งมาว่าเป็นผู้อัน แจ้งจับเขา
แจ้งจับ
คือลูกพี่เขาสามคนที่ถูกจับเขาเลย เขาเลยล่อไว้เขาเลย
บอกน้องรอไว้
แม่นบอกลูกน้องล่อไว้เขาก็เลยจับ แฟนมัน มัดไว้บัดนี้เขาก็เลยเอา ที่เอาแม่เขียวน้อยเขาไปในเฮียนว่าสิไปทำบ่ดีบ่ร้ายนั่นล่ะ บัดนี้กำลังสิเหลียวเบิ่งบ้านเลขที่ ว่าเดี๋ยวเด้อคันออกไปได้นี่สิจำบ้านเลขที่คันตำรวจถามว่าซุ่มมันอยู่ไส บ้านเลขที่เท่าใด กำลังว่าสิเหลียวเบิ่งเลยว่าทันได้เห็นอยู่ <laughs> แล้วมีคนโทรโทรมาแต่ดึกๆแต่ตีสี่เพิ่นเลยถามว่าได้หลายบ่
อืม
ก็เลยตอบเพิ่นไปว่าได้ สองพันห้าร้อย ว่าซั่น เพิ่นเลยว่าเอ้าอิหยังอ่ะเป็นบ้านอนติ สองพันห้าร้อย ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยตื่น
อืม ว่าใครจะโทรมากันเลยบอกว่าเขาถือเลขกันสองพันห้า
จ้านั่นน่ะ
ที่แท้โทรโทรถามเรื่องดิน <laughs> เนี่ยจักรถ
แม่น ที่แท้โทรมาถามเรื่องดินว่าได้จักรถ
ไปคลินิกถอนฟันเนาะ อ่าไปกับสามีบัดนี้มีโจรในหันสามคน
แม่น
บัดนี้ตำรวจมาจับโจรน่ะว่ามีเขียวเขาพวนผู้บอก
แม่นมันเลยเข้าใจ
แต่ว่าที่จริงในฝันบ่ได้โทร
บ่แหล้วเพราะว่าอั่นมันก็มีแต่โจรสามคนแล้วก็มีแม่เขียวน้อยกับแฟน กำลังรออยู่ใน คลินิกหมอน่ะ
ในฝันนี่ตำรวจจับโจรสามคนได้มาใส่ใส่กุญแจมือบ่
จับได้เลยใส่กุญแจมือไขว้หลัง
อืมจับโจรเนาะ
เรียงใส่ร้าย
กับโจรตีเอาหม้องนี้
ตำรวจก็สามโจรก็สาม
อืม
สามคนน่ะ
คืออยู่เดะเนาะ
ไอ้ตีไปเลขก็ตีได้เยอะแต่ว่ามาสิตีบ่ทันละ
คัน
อย่ามันหลายตัวหรืออย่าทะเบียนรถอย่างเดียวนะ
จ้าคัน คันที่แม่ คันคือคือคือเคยฝันเห็นตำรวจเนาะมันก็สิเป็นแค่ว่าหนึ่งเก้าหนึ่งส่ำนั้นเนาะ
อืมเอาก็ลองเบิ่งอันนี้เกะอันเคยฝันมาแบบนี้เคยฝันเกี่ยวกับตำรวจเที่ยวบ่
ก็ฝันว่ามาจับ เคยฝันอยู่เดะที่ตัวมาสัมภาษณ์
เคยออกตัวใด เคยออกตัวใด
ก็ออกเลขสิบเก้าแล้ว
แม่นบ่
อืม
จะมั่นใจแม่นบ่
หนึ่งเก้าหนึ่งมั่นใจอยู่
ข้อยก็จำบ่ได้เด้อว่าแต่ว่าบ่รู้ว่ามันออกบ่
อืมแต่แต่โดนแล้วที่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวคิดกัน
บ่รู้ว่ามันออกบ่เฮาอาจสิตีอยู่แต่บ่รู้ว่ามันออกบ่นะ
ตำรวจมาจับอิหยังน้อ อืม นะ
อืม
เคยอยู่มีอยู่มีอยู่
เคยมีอยู่แต่บ่รู้ว่าออกบ่เนาะเพิ่น
อืม
เอฟ ซีบ่ได้จำได้ก็ลองคอมเมนต์ออกมาเด้อนะครับ
นั่นล่ะ จ้าลองคอมเมนต์เข้ามาที่ว่าแม่เขียวน้อยเคยฝันว่าตำรวจจับกับของอะน่ะ
อืมบ่รู้ว่ามันออกบ่เนาะแต่ว่าเฮาอาจสิตีอยู่ดอกหนึ่งกับหนึ่งแต่จำบ่ได้ว่ามันถือบ่เก้าหนึ่งอะนะ
นั่นล่ะแม่น จ้าแต่แต่บัดนี้เลขอันที่ว่าเจ้าของละเมอปากละเมอเว้าอั่น สองพันห้ามันก็ตรงกับทะเบียนรถเนาะ
เด้โอ้ละเมินบ่
ทะเบียนรถก็ แม่นละเมออือ
โอ้ละเมอเว้าบ่อ๋อ
นั่นล่ะ
สองพันห้าเด้อืม
แม่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งทะเบียนรถไปมันตื้อเฮา
เพิ่นบ่อยู่
ฮะ
เพิ่นไปอั่น
รถบ่อยู่
เอารถไปอยู่ติ
รับ เพิ่นไปรับอยู่
<laughs> รถบ่มีแหมไปเบิ่งไป
อ๋อ รถไปอยู่ติ
มันนั่น
อันนั้นรถไป
อ๋อรถไปธุระแล้ว
รถ
แม่น
ทะเบียนรถตัวใดก็ไม่เขียนหน่อย
ไปธุระ จำได้อยู่ดอก
สองแปดห้าหก
สองแปด
สองแปดห้าหก
ห้าหกเนาะ
จ้ามันก็มีสองห้าอยู่นำเนาะแต่มันเอาแปดมากัน
อืม
สอง
สองแปดห้าหก
แปดห้า
แต่ว่าก็เราสังเกตอย่างหนึ่งคือไม่เขียวขับรถบ่เป็น
แม่น
แต่ว่าเป็นอย่างในฝันคือขับรถนั่นแสดงว่ามันอาจจะอยู่กับรถ
เด็ก นั่นล่ะ
นะครับให้คิดดีๆเด้เพราะว่าคนที่ขับรถบ่เป็นขับรถนี่มันมันหมายถึงว่าเป็นเลขเด้
อ่า
แม่นอยู่
เงยเฮาขับเป็นเองนี่เฮาบ่ว่าเด้อันนี้เฮาฝันขับบ่เป็นนะ
ในความฝันมันขับเป็น
จ้าขับบ่เป็นเลยจั่งใดจั่ง ฟ้าวพะชวนเพิ่นหนีออกมาว่ามันมันเขม่นเราแล้วน่ะมันปองร้ายเราแล้วว่าซั้น ขนาดมันถูกจับไปแล้วมันยังสั่ง ลูกน้องมาได้ว่า ดักไว้ดักสองคนนี่ไว้ว่าซั้น
ครับ เขาไปบ้านเขาอยู่โรงพยาบาลอย่างนี้เลย
แม่นเข้าไปบ้านทรงไทยหลังบักงามเลยมันแม่นซุมโจรเขาบัดนี้
เกิดไปซุ่มโจรเขา ในฝันเขาจับสามี
จับมัดไว้แล้ว
อืมเขาสิข่มขืนไหมเกี่ยวหน่อย
แม่น เขาสิเฮ็ดบ่ดีบ่ร้ายก็เลย
อืมเก็บไปเป็นภรรยาโจรเลย
<laughs> ก็เลยแม่นอัน อันพอดีตัวนี่อันพ่อพ่อสร้างจากอัน ละเมอสะลึมสะลือแล้วข้อยกำลังสิฝัน ดีฝันได้เลขน้อว่าซั้น
เด้อ
ข้อยกำลังสิเบิ่งบ้านเลขที่เจ้าก็ โทรมาปลุกพอดีก็พอดีล่ะกับเขาบ่ได้ข่มขืนเลยว่าจั่งซี้
อืม เด้ เด้คนนึกว่าอันร้องคือเพลงเขาเสียดายจัง
<laughs>
เสียดายจังนะ
บ่
บ่หลายสั่นเนาะ
<laughs>
อ่ะหยุดก่อนนะเด้อ เขียนเลขก่อน เอาไม่เขียนหน่อยตีจังไดจะว่า
เออจักหน่อยก็ ตีใส่โจรกับตำรวจนั่นแหล้วว่าตำรวจสามคน จับโจรจับก็เจ็ด ก็เลยตีเป็นสามเจ็ดสาม
อืม
เพราะว่าตำรวจสามแล้วก็มาจับโจร จับก็เจ็ดโจรก็สาม
อืม
อืมเลยเป็นสามเจ็ดสามจ้ะ
ก็ยังก็ มึงเก้าเจ้า
กับหนึ่ง
กับหนึ่งเก้าหนึ่งว่าตีไปว่าตำตำรวจนี่รหัสของตำรวจนี่ก็หนึ่งเก้าหนึ่งอยู่แล้วนะ
ตัวที่น่าเสียดายคือเลขบ้านบ่ได้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าอันคนโทรมาก่อน
โอ้ยงามว่ากำลังว่าสิเดี๋ยวเบิ่งตัวแดงจึ้งครึ่งเขาเขียนใส่ไม้สักไทยเห็นไหม
ครับผม โอ้ตัวสีแดงผมสิ
แม่น
อืมจำไม่ได้
ไม้สักไทยเลยล่ะมันเป็นบ้านทรงไทยคนมีเงินน่ะเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะกำลังว่าสิเบิ่งจำเอาว่าบ้านเลขที่เท่านี้เด้ออันยามไปแจ้งความมันจั่งสิ บอกรายละเอียดได้ว่าซั่น เลยมีคนโทรมาอั่นกวนบ่ได้ซ้ำ
วัน นะครับทะเบียนรถที่ขี่ไปเนาะสองแปดห้าหกเด้อนะครับอืม บ่เขาลืมกลับมาหาเก่าทั้งตัวนะ นะครับ แต่ว่า มันเลยเลยตัดให้ทะเบียนรถให้เลขสี่โตวตัดมันสิได้หกคู่นะครับก็คือสองแปดห้าหก แปดหกสองหกแล้วก็แปดห้า แล้วก็สองห้าเนาะ เดี๋ยวแต่ว่าไม่เขียนว่ามักสองห้าตรงกับอันที่ เมื่อปากเว้าเนาะ
จ้าละเมอปากเว้าเพราะ ละเมอปากอัน ได้หลายบ่สองพันห้าได้ว่าจั่งซี้อันทางพุ่นก็งงเอ้าอิหยังเดี๋ยวนี้ละเมอติเดี๋ยวนี้ก็จั่งจั่งสะดุ้งนะตอนมัวงัวเงียรับโทรศัพท์นี่มันตีสี่เนาะ
ครับ
ก็บ่ได้นั่นแล้ว จั่งสะดุ้ง
แต่ว่าก็น่าสงสัยจังเดียวว่ามีเขียวหน่อยขี่รถบ่เป็นในฝันนี่ขี่รถพาสามีไปหลบโจรเนาะ
ตื่นบัด จ้าว่าสิไปหลบเขา
ธรรมดาต้องเป็นสามีขับเนาะ
แม่นธรรมดาเพิ่นนั่นต้องเป็นผู้ขึ้นขับอันนี้เจ้าของขึ้น ขับแล้วก็บอกมามามาฟ้าวหนีเลย
ครับอาจจะเป็นทะเบียนรถก็ได้เด้อนะครับก็ระวังดีๆนะ
จ้า
อืมแต่ว่าไม่เขียวน้อยมักสองหาในทะเบียนรถนะ พี่น้องมาแต่ก็ลองตัดเลนในรถเนาะ
จ้าตัดเล่นเอา
อืมแต่ว่าให้บ่มักเลขตีก็เตียว อ่าที่ตำรวจจับโจรสามคนเนี่ย
จ้า
อืมนะครับ
ตีเอา
เสียดายแต่ว่าอันเลขที่บ้านเพิ่นเอาบ่ได้ ให้จังได๋เขาก็ลองตามทีหนึงมื้ออื่นเนาะ
จ้ามื้อแลงสิ
เพื่อความชัดเจนได้ขอให้ดีๆเนาะ
มื้อแลงสิลองอั่น
หรือสิขอต่อ
อธิษฐานใหม่สิลองขอใหม่
เด้
ว่า ให้มันได้เป็นโตโลด
อืม
มื้อแลงอะนะ
ครับ
สิลองขอ เพิ่นใหม่เบิ่ง เพราะว่ามื้อคืนนี่มัน กำลังว่าสิเอาเป็นโตแล้วกำลังว่าสิเอา
ทะเบียนบ้านละ
ทะเบียนบ้านแล้ว บ้านหลังบักใหญ่บักงามเนาะกลายเป็นซุ้มโจร
บ้านเลขที่ก็เลยบ่ได้ซ้ำเนาะ
แม่น
อ้าวนะครับบ่เป็นหยัง นึกว่าเสียดายจัง
ฝันเห็นแต่ อั่น
ถือว่าฝันดีได้ไม่เขียวหน่อย
อิหยังเก่าเก่าเดะเนาะเดี๋ยวนี้
ถือว่าฝันดีได้ให้ปกตินี่ตำรวจจับหรือโจรเนี่ยแม้ในเงินรถของคนเนี่ยแต่ฝันว่าเขาถึงจับติดคุกนี่ว่าได้เงินเลยนะครับ
จ้ะ
อันนี้ฝันว่าโจรกับตำรวจจับกันเนี่ยก็ก็ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าแค่ว่าไม่คิดว่าจะจำเลขบ้านบ่ได้
ค่ะ
จ้ะ
อ่าแต่ว่าที่น่าสังเกตที่สุดคือเพิ่นขี่รถบ่เป็นเพิ่นขี่รถเนาะนะครับ
เพิ่นขับบ่เป็น
จ้ะเพิ่นเพิ่นเออ
อืมครับบ่เป็นแต่ว่าขับรถหนีนะมันเป็นเรื่องแปลก
แต่ว่าในความฝันได้ขับ
นั่นล่ะ
อาจจะเป็นโชคลาภอยู่ทะเบียนรถก็ได้
จ้ะ
อืมนะครับหรือพี่น้องจะตีเกี่ยวกับตำรวจโจรจังไดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาซอยกันเด้อนะครับหมอรวยก็ตีบ่เก่ง เนาะบางครั้งบางทีก็ตีผิดนะครับ
จ้ะ
เอฟ ซี ก็ว่าอยู่หมอรวยมันก็เสียดายเสียดายล่ะตีไปทั่วซั่น
อ่าฮะคนมันตีบ่แน่นอนปานนั้นเด้เนาะ
อ้าวมันก็บ่แม่นบ่ทั่วนะครับสี่เกตหมอรวยกันผู้ตีเด้อันนั้นหันแต่ว่าหมอรวยแค่เพิ่มเป็นเก้าซื่อ
แม่น
มันมีเก้านำตัวนั้น
นะครับการตีเนี่ยเฮาก็หน้าที่เฮาตีเนาะ เอฟ ซี เป็นหน้าที่เลือกนะครับก็ลองพิจารณาเอา
เจ็ด ตีเจ็ดสี่แต่ว่างูใหญ่เพิ่นงูเป็นเจ็ด แม่เขียวน้อยเป็นสี่เจ็ดสี่เอางูใหญ่เอาเก้าใส่ว่าติ
อืม
เป็นขี้งูมันก็สี่เจ็ดสี่เก้าเท่านั้นเนาะ
อืม
แม่นก็ตีเท่านั้นแต่เฮาไปใส่สามตัวมันก็เลยบ่ได้ซื่อ
คันตี
จ้ะ
เออแต่ว่าที่ว่าตีผู้เฒ่าเก้าเก้านั่นเพราะหยังว่า ผู้เฒ่าแฝดเนาะ
แม่นผู้เฒ่าฝาแฝด
อืม เขาว่าหัวเราก็ว่ามีแปดเด้
อืม
อืมนะครับ ก็เสียดายอยู่ดอก คือเพิ่นว่าล่ะว่าก็พี่น้องก็พิจารณาเอา
ค่ะ
เมื่อตีหลายตัวบางทีก็ต้องเรียกเอานะสินะนะครับ ก็ฟังคลิปมันจบแล้วก็ลองพิจารณาเอาเนาะ
จ้ะ
เอาช่วยทะเลแค่นึงเป็นตัวเฮานะครับ
มันก็ตีบ่แน่นอนปานนั้นล่ะเนาะ <laughs> ถ้าตีมันยากอยู่เดะ
อืมถ้าว่าตีมันยากจักหน่อยเด้ ครับเอานะครับพี่น้องก็ สรุปว่าไม่เขียวหน่อยนะฝันว่าสามีปวดแขวพาไปคลินิกเนาะนะครับว่าจะไปคลินิกว่านี้ไปพ่อโจรทาพ้น
จ้ะพอจุ
อ่าตำรวจมาจับโจร ตำรวจเลยว่าไม่เขียวหน่อยกับสามีผู้แกล้ง
แม่น
โจรเลยจ้องหน้าเขมิ้งเลยว่าสิ อ่าสองคนนี่แหละจัดการสองคนนี่แหละท่าน
อาฆาต จ้ะ
ก็เลยความรู้สึกว่าตำรวจสิโจรที่เล่นงานของแล้ว ก็เลยขี่รถหนีไม่เขียวหน่อยผู้ขับเนาะ
แม่น
ไปพอบ้านหลังไทยบักงามนะครับบ้านเรือนไทยเนี่ย
เลยสิ
ก็เลยเข้าไปลบเนาะไปลบ
ว่าสิไปขอความช่วยเหลือจากเขา
มาเนี่ยเขาก็อ้อมมา
แม่น
ก็ไปก็มาเขาจับสามี เขาสิทำบดีวิไลก็ไม่เขียวหน่อยเนาะนะครับ
จ้ะ
เพิ่นก็เลยจ้องว่ามึงอะบ้านเลขที่ไปเก่าไปได้ไปแจ้งตำรวจมาจับมึงกันวะ
แม่น
ประมาณนี้เนาะก็เลยจำไม่ได้ทำมีคนปลุกโทษเอิ้นก่อนเนาะ
ก็เลยมีคนโทรมากวนเอิ้นก่อน
ก็เลยว่าวันเขาถามว่ารถดินจะคัดหรืออย่างนี้เนาะไม่เขียวหน่อยว่าสองพันห้าเด้
จ้ะ
เขาว่าเอ้ยบอกไปทัวร์เด้ ก็เลยตื่นนะครับนั่นแหละอันอันฝันที่โทษในเรื่องจริงเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าไปบอกเขาว่าสองพันห้านะครับ อืมมาเลยก็สังเกตว่านี่นะสนใจเรื่องรถเนาะ มากนะครับมาเลยมักมั่นใจเรื่องรถเด้เพราะว่าไม่เขียวน้อยเนี่ยเพิ่นขี่บ่เป็นเพิ่นขี่นะในฝัน
แม่นอยู่ จ้ะขับบ่เป็นเลย
ครับก็ลองระวังเรื่องรถเด้อครับตัดเอาเพิ่มมาตัวใดนะครับมาเลยตัดให้เห็นแล้วนะครับทั้งเบิดหกตัวเนาะสองแปดห้าหกแปดหก สองหกแล้วก็แปดห้าสองห้านะครับไม่เขียวน้อยมักสองห้าเด้อนะครับวันนี้ เอาให้โชคให้มาน้ำไม่เขียวน้อยเด้อนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ค่ะสาธุให้ได้กันอีก
อืม
ในงวดมื้อมื้ออื่นนี่เดี๋ยว
ครับผม
มื้อแลงลองสิลองอั่น
เอาเป็นตัวเนาะ
ขอเป็นโตลองเบิ่ง คันมาย้ำเรื่อง ก็สิขอเป็นโตนั่นล่ะแต่ว่าสิฝันจั่งใดรึสิบ่ฝันก็
ครับครับ
มื้ออื่นจั่ง
ไอ้ฉันมั่นใจก็ตามมือทีนึงเนาะ
จ้า
อ่าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ